ไม่รู้ในนิมิตผมมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะในฝันผมอะ จะให้ดูนะว่า มันชัดแค่ไหน ว่ามันมีเลขอะไรบ้างผมไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าอยากให้ดูเป็นแนวทางหรือเปล่าแต่ผม ไม่ไม่ได้บอกว่ามันจะ ตรงหรือไม่ตรงหรือว่าใช่หรือไม่ใช่ อ่าพี่ดูดิ พี่ไปตีเป็นเลขเอาเองนะ
โอ้ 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 no
เฮ้ย
เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรฮะมันดูก่อนเลย
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะพี่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่านะแต่ว่าเป็นป่าที่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านผมเท่าไหร่นะ ผมมีเรื่องจะเล่าให้พี่ เอฟ ซี ฟังแล้วผมก็มา ที่นี่เพราะเหตุผลนี้นะทุกคน เมื่อคืนผมฝัน ถึง เป็นเหมือนคนไม่แก่มากคนวัยกลางคนอ่ะเป็นเหมือนผู้ชายผมยาวนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาเต็มๆเท่าไหร่ แต่รู้เขาว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาในฝันผมนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าฝันแบบนี้มันต้องมีอะไรแบบ สักอย่างหนึ่ง ในฝันทุกคนในฝันผมเห็นเหมือนเขาอะ ยื่นของให้ผมบางอย่าง แต่ผมยังไม่ทันได้รู้ว่าคืออะไรผมสะดุ้งตื่นมาก่อนเพราะว่าผมต้องตื่นไปขายปลานะ นี่ผมไปตลาดกลับมาเนี่ยผมขายปลาเสร็จผมรีบกลับมาที่บ้านนะแล้วผมก็ รีบเข้าป่ามา ซึ่งเล็กก็ไม่ว่างมาผมนะ ช่วยงานพ่อที่ไร่ผมเลยขอมาก่อนเดี๋ยวผมก็กลับไปช่วยงานเพราะว่าป่านี้ก็ไม่ไกลจากไร่มากเท่าไหร่ ผมฝันเมื่อคืนรู้สึกว่า ภาพเหมือนที่นี่มาก ป่าเหมือนที่นี่หมดทุกอย่างคือทุกอย่างเหมือนที่นี่เลยจริงๆทุกคนในฝันผมนะ ในฝันผมอะโคตร ใช่เลยว่าเป็นที่นี่ ตอนนี้ผมได้กลิ่นเหมือนใครก่อไฟนะทุกคน ควันไฟลอยเข้ามาเลยไม่รู้จากในหมู่บ้านลอยเข้ามาหรือเปล่า ซึ่ง ในฝันเป็นภาพที่แบบเหมือนจริงมากๆทุกคน ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาจะสื่อถึงคืออะไร ในมือที่เขากำลังจะให้ผมอะ มันคือของอะไรมันคือสิ่งของหรือเป็นอะไร ผมก็เลยค้างคาใจนะเลยรีบเข้ามาในป่าเลยหลังจากที่ขายปลาจากตลาดเสร็จ รีบวิ่งเข้ามานะพี่ เอฟ ซี ซึ่งอยากผมก็อยากเก็บวิดีโอถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็อยากให้พี่ เอฟ ซี ไปดูพร้อมกันว่าผมมาเจออย่างที่ผมฝันไหมหรือว่าในฝันผมเป็นแค่เรื่องคิดไปเอง การที่ผมพักผ่อนน้อยหรือเปล่า เดี๋ยวผมได้รู้ความจริงหลังจากที่ผมจะเข้าไปตามหาเขาในจุดที่ผม เจอเขาในฝันนะ ผมเพิ่งเดินตามสายน้ำขึ้นไป ในฝันผมเดินตามสายน้ำแล้วไปเจอเขาเหมือนเขาตั้งใจเข้ามาในฝันผมเพื่อสื่ออะไรสักอย่าง และในมือของเขาอะมันมีของที่ผมกำลังจะเห็นอยู่แล้วอะแต่ผมไม่ทันได้เห็นอะนาฬิกามันปลุกก่อนให้ผมไปขายปลา เอางี้ จะฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะแล้วก็ไปดูกันว่าผมจะเจออย่างที่ผมฝันหรือเปล่า หรือว่า ผมคิดไปเอง ไป เดินทางครับผม พี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอสายน้ำแล้วทุกคน ผมว่า เป็นสายเดียวกันในฝันผมเป๊ะนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเดินตามสายน้ำนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะเดินรอบๆริมๆเอานะเป็นขอบๆเอาเพราะว่าถ้าเดินกลางน้ำเลยผมอาจจะเปียก แล้วเดินลำบากด้วย หรือว่าเขาเป็นคนในเมืองบาดาลหรือเปล่า ต้องการจะสื่ออะไรกับผมหรือเปล่าหรือต้องการให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า เพราะว่าผมไปเจอเขาวันก่อนโน้นที่ วัดร้างนะที่เขาไปกราบไหว้พระพุทธรูปทุกคน น้ำออกสีขุ่นๆนะเหมือนมีฝนตกก่อนหน้านี้ทำให้น้ำขุ่นน้ำป่า ไปข้างบนก่อนนะ มันเดินได้หรือเปล่าทางมันรกมากครับพี่ เอฟ ซี แต่ผมมั่นใจว่าต้องเป็นที่นี่แน่ๆ ที่ผมเจอในฝันผม สวยมากพี่ มันดูธรรมชาติมากพี่ เอฟ ซี ครับ ไปต่อไงตรงนี้มันตันทุกคน ข้างหน้ามันตันนะพี่ เอฟ ซี สวยมากเลยทุกคนผมมองกลับไปรู้สึกว่า ข้างหลังมันสวยมากๆเลยธรรมชาติมากๆเลยเป็นร่องน้ำทุกคน ร่องห้วยนะ ตอนนี้ปัญหาที่ผมจะไปทางไหนต่อเพราะว่า เส้นทางตรงนี้มันตันหรือผมต้องอ้อมหรือเปล่า นะก็คงต้องอ้อมแหละทุกคนถ้าผมเดินต่อก็คงจะ ลำบากแน่ๆหาทางอ้อมหน่อยทุกคนนะ ว่ามีทางไหนสามารถอ้อมไปได้บ้าง อึ๊บ โอ้ โห ซากไม้ล้มนะทุกคนถ้าเป็นพวกพายุฝนนะ ผมพยายามเดินริมดินไม่ห่างจากน้ำเกินไปนะ ผมจะได้ไม่หลงแล้วก็คิดว่า เป็นเรื่องง่ายถ้าเราอยู่ใกล้น้ำมาก ครับ ทุกคน ผมอ้อมมาเมื่อกี้เจอรกๆกันเจอไหมทุกคนผมอ้อมเข้ามาอีกทางแล้ว มันกอเมื่อกี้ที่ผมมาไม่ได้ พี่ ผมเริ่มคุ้นกับสถานที่ตรงนี้แล้วทุกคน เหมือนในฝันผมเลยทุกคน ต้นไม้ต้นนี้ทุกคนเจอไหม เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมมาเจอเขาที่นี่หรือเปล่าพี่ ใช่เลยทุกคนทุกคนตรงนี้เลย ใช่พี่ตรงนี้แหละพี่พี่ เนี่ยในฝันอะมันผมเจออะไรข้างหน้ามันบังอยู่ผมเลยเดินอ้อม ในฝันผมมันนะ เฮ้ยพี่เหมือนในฝันเป๊ะนะเหมือนเดจาวูทุกตอนตอนเนี้ย ผมรู้สึกเหมือนเดจาวูเป๊ะทุกคน หรือว่าเขาเป็น พวกวิญญาณที่ต้องการขอ ความช่วยเหลือให้ผมมาช่วยหรือเปล่า หรือเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะโดนไฟป่าไหม้ไปแล้วทุกคน ไม่แน่ทุกคนเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เนี่ยในฝันผมเจอเขาที่นี่ทุกคนใช่เลย ใช่พี่ใช่ เหมือนในฝันเปียบ ตรงนี้แหละใช่ เหมือนเขาจะ ยืนรอผมตอนที่ผมมาแล้วตอนที่ผมเจอในฝันอะ ยืนรอผมแถว ฝั่งนี้หรือเปล่า เนี่ยแถวเนี่ยด้านหลังด้านหลังมันจะมีพวกไม้อะ ในฝันผมนะเขานั่งยืนแถวนั้นทุกคนหินแถวนั้นแหละสักก้อนหนึ่งอะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า เขาอยู่ทำไม แต่เขาอยู่คนเดียวนะที่ผมเจอในฝันอะ ยืนอยู่คนเดียว โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไม่เร่งไม่รีบนะ ขอนั่งรอถ้าไม่เจอจริงๆผมค่อยกลับนะ เพราะว่าอย่างที่บอกฮะในฝันมันไม่มีอะไรแน่นอนนะมันอาจจะเป็นแค่ฝันคิดคิดเองก็ได้แต่ว่า มันเป็นที่นี่จริงๆนะพี่ เอฟ ซี ผมมาในฝันตามในฝันเลยนะคนมันเหมือนเปียบเหมือนที่นี่มากๆแทบจะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเคยมาแล้วด้วยซ้ำ แต่ในฝันผมเจอเขา ตอนนี้ผมไม่เจอเขานะ ข้างหน้าก็จะลกต่อทุกคนไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าข้างหน้ามันเป็นทางตันหรือเปล่านะ ร่มรื่นดีมากพี่ เอฟ ซี ครับ ผมขอนั่งรอเขาก่อนแล้วกันนะ นั่งดูไปเลยว่าผมจะเจอเขาหรือเปล่าอย่างที่ในฝันผมฝันไว้อะ ไม่เจอผมก็ไม่เสียดายเลยนะผมคิดว่าผมมาตามความรู้สึกผม นะทุกคนนะ ยังไงก็ จะลุ้นกันไปพร้อมกัน ชายคนนั้นคือใครต้องการจะสื่ออะไรกับผมนะทุกคนนะ พี่ เอฟ ซี ครับ ผมบอกจริงนะผมอึ้งมาก มันเหมือนในฝันผมจริงทุกคน มันเหมือนมากๆอะเหมือนทุกอย่างอะทุกคน ทั้งสภาพแวดล้อมแล้วก็สถานที่ รวมทั้งบรรยากาศที่ผมมา เจอในฝันเมื่อคืนอะเหมือนที่นี่มากๆเลยนะ โคตรเหมือนทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบมันเหมือนผมเคยมาที่นี่มาก่อนแล้วว่ามันอารมณ์เหมือนเดจาวูทุกคนรู้จักเดจาวูกันใช่ไหม เนี่ยพี่ประมาณนั้นอะ เหมือนคือเหตุการณ์ที่เราเคยผ่านมาแล้วอะ เป็นเหตุการณ์เหมือนเหตุการณ์ที่เราเคยมาก่อนมาถึงนี้ก่อนแล้วอะมันเหมือนเรามาถึงอนาคตก่อนแล้วอะ ผมจะพูดยังไงดีอะ มันเป็นความรู้สึกที่ มันเหนือจินตนาการนะพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยมุมเนี้ยผมผมเดินมา เจอเขาอยู่มุมเนี้ย เพราะว่าในฝันนะผมเดินมาเจออุปสรรคคือไอ้ พวกต้นไม้ที่มันล้มขวางเส้นทางนะ ผมเลยต้องอ้อมน้ำน้ำห้วยมาอ้อมห้วยมา แล้วเจอเขาอยู่เนี้ยแถวเนี้ยทุกคน ผมจะขอนั่งรอไปเรื่อยๆนะ เพราะผมคิดว่าผมมา มีความรู้สึกมีความเชื่อว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรสักอย่างให้ผมรู้ ผมขายปลาไปผมก็ใจลอยไปนะ คิดอยู่ตลอดว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าเขาเป็นใคร หรือเขามีความผูกพันอะไรกับผมหรือเปล่า เดี๋ยวผมคิดว่าถ้ามีโอกาสมีเวลา ผมจะไปเยี่ยมพรานกะเหรี่ยงนะ พรานกะเหรี่ยงไม่ใช่พรานกะเหรี่ยงนี่ทุกคนเป็นหมอกะเหรี่ยงเออพูดผิด ขออภัยทีทุกคนขอโทษทีนะ ผมพูดผิด ผมจะไปเยี่ยมหมอกะเหรี่ยงที่ช่วยรักษาพ่อของดวงฤดี ซึ่ง ผม ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะหลังจากที่ พ่อของดวงฤดีกลับมา เพราะผมเจอแก ระหว่างทางกำลังจะไปรับแกจะไปเยี่ยมแกแหละแต่ว่าเจอแกเดินลงมาก่อนพ่อของดวงฤดีอ่ะ ก็เลยพากันกลับมาก่อน แต่ ผมยังไปไม่ถึงที่ของหมอกะเหรี่ยงคนนั้น เดี๋ยวผมหาเวลาว่างๆ เพราะว่าต้องใช้เวลาเดินนานนะ ไปเยี่ยมหาลุงแก หมอกะเหรี่ยงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งคุยแกเรื่องพ่อดวงฤดีว่ารักษายังไงใช้อะไรรักษาบ้างหรือว่ามีวิธีรักษาแบบไหนของเขาเงี้ยผมจะได้แบบบอกให้พี่ เอฟ ซี ได้รู้ด้วย ไม่รู้ในนิมิตผมมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะในฝันผมอะ ตอนนี้ผมดีใจมากนะที่เมืองลับแลก็ ปลอดภัยแล้วทุกคน เราก็ช่วยเหลือแล้วก็เราได้ยาสมุนไพรจากท่านย่านะ ท่านย่าของต้นไทรคู่นั้นนะที่ต้นใหญ่ๆอ่ะ ท่านให้ยาช่วยรักษามานะ ขอบคุณท่านมากๆที่ช่วยเหลือเรา ช่วยเหลือคนลับแลด้วย เดี๋ยวคิดว่าจะมีโอกาสจะพาผู้นำเมืองลับแล องค์ราชาเมืองลับแลมาขอบคุณแล้วก็มา คุยกับท่านย่านะทุกคนนะ โอเคพี่ เอฟ ซี ถ้าไงผมขอนั่งรอไปก่อนนะถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไร เกิดขึ้นหรือมีอะไรผิดปกติ ผมจะถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ขอประหยัดพลังงานประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็ขอ นั่งดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะเกรงว่าพี่ เอฟ ซี จะเบื่อเดี๋ยวผมขอ หยุดถ่ายก่อนสักครู่หนึ่งทุกคน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะรีบถ่ายทันทีเลยนะ เนี่ยในฝันจะเจอเขานั่งดีแถวนี้ทุกคนผมยังข้องใจอยู่นะแถวนี้แหละทุกคน ผมคิดว่า เป็นอย่างอย่างที่ผมคิดไว้จริงนะ ในฝันนะคือตรงนี้จริงๆผมไม่ได้คิดไปเองนะตรงนี้เลย รอดูกันทุกคน ทุกคน ผมรอมาพักใหญ่ๆนะแต่ผมขอ นั่งนอนพักตรงนี้ก่อนนะเพราะว่า ตรงนั้นมันไม่มีที่นอนทุกคนผมเลยเอาตรงนี้มา เปลี่ยนจุดนะตรงนี้มันสามารถนั่งได้พิงได้นอนได้แต่พอดีมันเป็นที่นอนเลยนะ แล้วก็ผม ชำเลืองมองไปเห็นต้นไม้ต้นนี้เพิ่งจะสังเกตเห็นนะตอนแรกไม่สังเกต พี่พี่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดละ อ่ะ มีเลขอยู่อ่ะ พี่ดูดิ ผมจะซูมกล้องโฟกัสให้ดูนะว่า มันชัดแค่ไหน ว่ามันมีเลขอะไรบ้างผมไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าอยากให้ดูเป็นแนวทาง เผื่อใครอยาก ชอบเลขแบบนี้แล้วก็ ผมไม่รู้ในฝันผมมาตั้งใจผมมาเจอตรงนี้หรือเปล่านะอาจเป็นไปได้นะผมอาจจะไม่เจอชายคนนั้นที่ผมยาวในฝันก็ได้ แต่เขาอาจจะให้ผมมาเจอโชคลาภจุดนี้ก็ได้นะต้นไม้ต้นนี้ มามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่พี่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากธรรมชาติหรือว่าอะไรมาทำไว้เปล่าแต่ผม ไม่ไม่ได้บอกว่ามันจะ ตรงหรือไม่ตรงหรือว่าใช่หรือไม่ใช่ อ่าพี่ดูดิ พี่ไปตีเป็นเลขเอาเองนะ ไอ้นี่เลขอะไร เนี่ยมันคือวงกลมอย่างเงี้ยหลายจุดเลยนี่ก็เลขนะ ถ้าให้ผมเดานะอันนี้จะเป็นหกอันนี้หกหรือเก้าได้เนี่ยใช่ปะ ปึ๊บ อันนี้เนี่ยแปดแปดก็ได้สามก็ได้นะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บหรือว่าแปดก็ได้ อันนี้เลขหนึ่งได้อยู่ หนึ่งได้อยู่พี่นะอ่ะดูเองนะผมไม่ไม่ได้บังคับไม่ต้องเชื่อหรือไม่อะไรนะแล้วแต่สะดวก ก็เนี่ยประมาณนี้พี่ผมเจอแค่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมไม่เจอนะ มีฝั่งเดียวพี่ เอฟ ซี นะฝั่งนี้ไม่มีเจอปะ มีแค่ฝั่งเดียวนะ โอเคก็ตามนั้นนะก็แคปก็ดูเองแล้วกันนะผมจะตั้งกล้องนั่งพักก่อนแล้วก็ผมจะนั่งดูจนกว่า ผมจะมั่นใจว่าเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะชายในฝันที่ผมฝันถึงอะที่เขามาเข้าฝันผมแล้วก็ เหมือนกำลังจะให้อะไรผมสักอย่างแล้วอะ แต่ผมสะดุ้งตื่นไปขายปลาก่อนเพราะว่านาฬิกามันปลุก ประมาณเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งตีสองอะเออ ผมต้องรีบตื่นมาขายปลาก็เลยไม่ทันได้รู้เลยในมือของเขาที่เขากำลังจะให้ผมแล้วว่ามันคืออะไร อ่ะ นั่งพักก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องทีมไว้ก่อนไป
ลุง ลุง เออเร็ว
เฮ้ย ลุงเป็นใครอะ
กูเป็นใครมึงไม่ต้องรู้หรอก
มาตอนไหนอะครับ
ตอนที่มึงหลับไง
แป๊บนึงนะ เฮ้ย ลุงใช่ไหมที่เขาฝันผมอะ
ไป
ทุกคนนี่เลย ในฝันผมคือคนนี้เลยนะ ที่เขาเข้าฝันผมไหมพี่ ลุงลุงต้องการสื่ออะไรให้ผมรู้ป่ะครับลุง
เข้ามาหากู
ผมขอเขาไปหาเขาเลยทุกคนนะ ขอดูมุมกล้องว่าเขาอยู่ เห็นกล้องหรือเปล่าพี่เห็นไหม พี่พี่เห็นไหม ลุงเขาบอกเขามาหามีอะไรจะให้พูดอย่างเงี้ย ไปหาทุกคนไปหาดู ลุงอยู่นี่เหรอ
มึงไม่ต้องถามเยอะ
ทำไมลุงไม่ค่อยหยิบมาผมอ่ะ เฮ้ยพี่ มีกำไรข้อมือสวยมากเลย ลุง
กูเป็นผู้พิเศษ
นี่เรียก
ตอนนี้
พ่อที่ทำงานเหรอครับ
กูเป็นผู้ที่ ต้องเป็นดีเป็นตา
อ๋อ
กูเห็นมึงอยู่ในป่า นาคาน้ำ กูพูดว่า กู กู ให้มึง
ในฝันผมผมนึกว่าลุงมาเข้าฝันผมเหรอ ผมรู้สึกว่าผมมาที่นี่แล้วก็ผมเห็นลุงอ่ะ ยืนรอผมฝันผมยืนรอแล้วแล้วผมก็เดินมาเจอลุง
มือมา มือ มือ
เฮ้ย ลุงคืออะไรอ่ะมันทองคำเลย
เที่ยว ตา
พี่
ตาย
อารมณ์เหมือนทองคำผสมกับหยกหรือเปล่า ลุงแกบอกว่า เป็นเขี้ยวของพญานาค ใช่ครับลุง ผมเรียกท่านว่า เป็นผู้พิเศษใช่ไหมครับ
ตา
ขอบคุณมากครับพี่ แล้วผมป้องกันตัวครับผมไม่ได้เกิดพบเสียงให้ลุงใช่ไหมครับ
ตาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พี่สวยมากเลย เป็นเขี้ยวนาคา
แล้ว
พี่ ท่านไปแล้วอ่ะ ตัวท่านไปแล้ว
ทุกคน นี่ ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ได้ยินชัดหรือเปล่านะ ท่านให้ผมนี่มาทุกคน เห็นไหม เป็นเหมือนเขี้ยวท่านบอกเป็นเขี้ยวนาคาซึ่งอารมณ์เหมือนคล้ายทองคำผสมหยกนะทุกคนนะออกเขียวๆทองทองนะพี่ดู เห็นไหม โคตรสวยเลยเขาบอกว่าไว้ป้องกันตัวเขาบอกว่าในฝันอะ เขาไปหาผมเองเขาบอกให้ผมเข้าในป่าเขาเขาอยู่บริเวณในป่าไงดูแลป่า ทั่วหลายที่มากเขาบอกทั่วทั่วพื้นป่าคือเขาคอยดูแลเขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้พิเศษนะแล้วก็ เขาบอกว่าเจอผมเดินป่าเขาเลยอยากอยากจะให้ของดีติดตัวไว้ เห็นผมเดินป่ารู้สึกว่าผมอะ มีเป็นคนแบบว่าถูกถูกชะตาเขาว่าเออ เข้าฝันแล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาจะให้ผมในฝันแต่ผมตื่นก่อน ในฝันเขาจะให้ผมในฝันแล้วแต่ผมตื่นก่อนผมไม่ทันได้เห็นนะนี่ได้เขี้ยวนาคา สวยมากเขาว่าไปแขวนคอ หาเป็น เชือกหรือว่าเจาะรูก็ได้เขาจะทำเป็นแขวนคอเป็นของขลังติดตัวไว้เข้าป่า ทำให้ผมแคล้วคลาดนะสาธุสาธุสาธุทุกคนแล้วก็ผมว่าตั้งใจเขาตั้งใจให้ผมเจอเลขเด็ดแน่เลย พี่พี่ไปแคปภาพไปดูเอาเองนะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนตัวทุกคน ผมขอปิดคลิปก่อนได้ของแล้วทุกคนนะเป็นเหมือนในฝันเป๊ะทุกคนสาธุมากทุกคนบอกเลย ผมขอตัวกลับก่อนทุกคน